はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวกิจกรรมต้อนรับตัว quest หอคอย Leciel Loop แบบอัปเกรดนั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับใน patch ตอนนี้นะครับตัว quest หอคอย Leciel Loop นั้นก็ได้มีการเพิ่มขีดจำกัดของตัวเลเวลเข้าไปแล้วก็คือ monster เนี่ยจะกลายเป็นเลเวล 90 กันแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มทั้งตัวชุดเกราะ 10 ดาวอันใหม่เข้ามามีบอสตัวใหม่แล้วก็ยังมี buff อันใหม่เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาใน quest ด้วยก็เลยมีกิจกรรมที่เป็นการต้อนรับการมาของตัว quest ในครั้งนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดถึงกันว่ามันมีกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างอ่ะก็มาเริ่มจากกิจกรรมส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือมีการเพิ่ม item ที่ตัวร้านโกลเมนที่อยู่ตรง item trader นั่นเองนะครับอ่ะมาที่ item trader
どうも。
แล้วก็มาดูที่ตัวร้านค้าโกลเมนนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะมีทั้งโกลเมนขั้น 1 และขั้น 2 เลยนะอ่ะเริ่มจากขั้น 1 ก่อนสำหรับโกลเมนขั้นแรกนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมี item 4 ตัวบนนี้เพิ่มเติมเข้ามาจากเดิมนะครับคือแต่เดิมเนี่ยมันจะมีแต่แบบพวกแผ่น disc มีของจิปาถาตัวอาวุธซีรีส์ฟาชูเมรุใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็ได้มีการเพิ่มตัว build part ที่เป็นของสมัย pso2 นะครับถ้าหากว่าใครได้เล่น pso2 มาตลอดเนี่ยก็ได้จะคุ้นๆกับตัวของตกแต่งห้องพวกนี้นั่นเองนะครับเราก็สามารถทำการแลกได้โดยการใช้ตัวโกลเมนขั้นแรกเนี่ยจำนวน 10 อันก็สามารถแลกไปใช้งานกันได้แล้วนะครับแต่มีข้อจำกัดว่าจะแลกได้แค่คนละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับแต่จะมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีอาการบั๊กอยู่ก็คือจะเป็นตัว BP Dark Tree นั่นเองนะครับสำหรับตัว Dark Tree นะครับจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันเวอร์ไป 60,000 เลยแล้วพอจะกดแลกปุ๊บก็กดแลกไม่ได้ด้วยอันนี้มันเป็นอาการบั๊กนั่นเองนะครับก็ได้มีการแจ้งข่าวมาแล้วว่าตอนนี้เกิดการบั๊กนะเดี๋ยวรอทำการแก้ไขก็จะสามารถทำการกลับมาแลกกันได้ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวร้านโกเมนขั้นแรกต่อไปขั้นที่2สำหรับโกเมนขั้นที่2นะครับจะมี item ที่เยอะกว่าพอสมควรเลยนะเปิดมานะครับก็คือจะเป็นไฮไลท์เลยนั่นคือตัว Beta Reactor นะครับมันคือ item ที่เราสามารถขายไปกินได้ก้อนละ 100,000 NM Star กันเลยนะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น10 Star Gem หรือก็คือ 10 SG นั่นเองนะครับซึ่ง2อันนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้วันละ 1 ครั้งด้วยกันนะครับคือเนี่ยจะแลกได้แค่วันละ 1 ครั้งแล้วก็จะมีการ reset ไปในแต่ละวันแต่ละวันไปเรื่อยๆแล้วก็ของแรกก็คือจะเป็นตัวโกลเมนขั้นที่2เนี่ยแค่ 10 ก้อนเท่านั้นเองนะครับใครที่ฟาร์มมาตลอดเนี่ยยังไงก็มีเยอะอยู่แล้วก็สามารถแลกกันทุกวันตลอดกิจกรรมกันได้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นพวก Lobby Action หรือก็คือท่า emote นะครับมันจะเป็นท่า emote ที่เป็นตั้งแต่สมัยเก่าๆกันแล้วล่ะใครที่ยังไม่มีชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถนำตัวกรมขั้น2จำนวน 50 อัน 30 อันเนี่ยมาทำการแลกกันได้นะครับแต่มีข้อจำกัดว่าแลกได้แค่ ครั้งเดียวตลอดกิจกรรมนะไม่เหมือนกับ2อันบนนะครับ2อันบนเนี่ยมันจะมีการ reset ได้แต่ละวัน แต่ว่าตัวของข้างล่างลงไปนี้จะแลกได้แค่ครั้งเดียวต่อ ID นะครับอ่ะถัดมาก็คือจะเป็นพวกชุดสมัยเก่าๆแลกได้แค่ครั้งเดียวใช้โกเมน 20 อัน ต่อมาก็จะเป็นพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับที่เราสามารถแลกได้ชิ้นละ 2 อันด้วยกันนะ คือแต่ละอย่างเนี่ยแลกได้แค่ 2 อันต่อ ID เท่านั้น แล้วก็ใช้จำนวน 20 ในการแลกนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือกลุ่มของไอเทมที่เพิ่มเข้ามาในช่วงกิจกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่เข้ามาทุกวันเนี่ยก็อย่าลืมมาทำการแลกตัว Beta Lector กับตัว 10 Star Gem กันด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับร้านค้า 2 ตัวนี้ที่มีการเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเพิ่มไปจนถึงวันที่ 28 สิงหาคมด้วยกันนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 28 เนี่ยรวมกันแล้วก็ประมาณ 3 สัปดาห์ 20 วันด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมมาทำการแลกตัว Beta Lector กับ Star Gem เนี่ยในทุกๆวันกันด้วยก็แล้วกันนะครับนี่จะเป็นการเพิ่มไอเทมกิจกรรมเข้ามาในช่วงเวลานี้ ต่อมาส่วนที่ 2 นะครับ
ありがとうございました。
นั่นก็คือเป็นการแจกของรางวัลนั่นเองนะครับ ในช่วง 3 สัปดาห์ของกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเขาจะมีการแจกไอเทมที่ตรงส่วนที่เป็น System Campaign Item นั่นเองนะครับ คือเนี่ยจะแจกให้กับผู้เล่นทุกคนที่ทำการล็อกอินเข้ามาในเกมเลยนะ แล้วก็แต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีการแจกไอเทมเป็นเซตๆไปตามแต่ละสัปดาห์นะครับ อย่างเช่น สัปดาห์แรก สำหรับสัปดาห์แรกในครั้งนี้นะครับ จะเห็นว่าก็จะมีของอยู่เยอะตามนี้กันเลยนะครับ ตั้งแต่ 30 SG มี NXQ มีตัว Boost EXP เพิ่ม rare drop เอยแล้วก็มีของทั่วไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นของที่มีการแจกให้กับทุกคนก็อย่าลืมมาทำการรับกันด้วย ซึ่งอันนี้จะมีการแจกทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ในช่วงตั้งแต่อะไรนะ วันที่ 7 ถึง 14 14 ถึง 21 แล้วก็ 21 ถึง 28 เนี่ยอย่าลืมทำการล็อกอินเข้ามาในเกมเพื่อที่จะรับของรางวัลกันด้วยกันละกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราไปล็อกอินในช่วงสัปดาห์อื่นแล้วแล้วไม่ได้ล็อกอินมาในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะอดของไปก็อย่าลืมมาล็อกอินเข้ามาในเกมรับของรางวัลกันด้วยกันแล้วกันนะครับนี่จะเป็นส่วนที่ 2 นะ แล้วก็ถัดมาส่วนที่ 3 นะครับ มันจะเป็นแคมเปญที่จะเริ่มในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นในวันที่ 14 นั่นเอง ก็คือตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 21 นะครับ มันจะมีตัว boost ที่ให้กับตัว Urgent Quest แล้วก็หอคอยลูเซียหรือนั่นเองนะครับ แต่ว่า Urgent Quest ที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นแค่ Urgent Quest ของฝั่ง a r i o นะ ซึ่งจะมีการเพิ่ม EXP นะครับ 50% เพิ่ม Rare Drop Rate 100% แล้วก็เพิ่มการ drop เรื่องของตัว g l o m e n ขั้นที่ 2 กันด้วยนะครับ ก็คือให้เราสามารถเอามาแลกกับไอเทม trader ข้างหลังตรงนี้กันได้นั่นเองนะครับนี่จะเป็นส่วนที่ 3 ต่อมาส่วนสุดท้ายส่วนที่ 4 นะครับ ก็คือจะเป็น boost ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก็คือวันที่ 21 จนถึงวันที่ 28 นั่นเองนะครับ ในช่วงกิจกรรมตรงนี้ก็คือตัว quest หอคอยลูเชียลูเท่านั้นที่จะมีการเพิ่ม rare drop กับตัว preset เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 100% แล้วก็ monster ในตัว quest ก็จะน้อยลงอีก 20%กันด้วยนะครับ เฮ้เฮ้พี่ลบ 20%ที่ไหน ในหน้าเว็บเขาเขียนลบ 30%นะ มั่วหรือเปล่า ผมไม่ได้มั่วนะครับ เพราะว่าในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ global เขียนลบ 30%แต่ฝั่งของญี่ปุ่นดันเขียนลบ 20%ซะอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยลดเลือดไม่เหมือนกัน หรือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเขียนผิด อันนี้ก็เดี๋ยวเราดูวันที่ 21 อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะไปต่อก็คือ monster ที่อยู่ในตัว quest หอคอยลูเชียลูเนี่ยจะเลือดน้อยลง 20%พร้อมกับมีการ buff ระดับเพิ่มเติมกันด้วย แต่ว่าจะเป็นแค่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่เป็นวันที่ 21 จนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2024 นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาทำการฟาร์มในช่วงนี้กันด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่น่าฟาร์มที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัว quest หอคอยลูเชียลูที่เป็นตัวกิจกรรมที่แบบต้อนรับการมาของตัว quest นี้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆกันอีกแล้วนะครับ ผมก็อย่าลืมไปทำการแลกเรื่องของตัวไอเทมข้างหลังกันด้วย โดยเฉพาะตัว Beta Lector กับตัวแต้ม Star Gem นั่นเองนะครับเพราะเราสามารถแลกกันได้ทุกวันวันละ 1 ครั้งกันเลยนะ ใครที่แลกไม่ขาดเลยเนี่ย ก็เทียบเท่ากับว่ามีเงินถึงประมาณสัก2ล้านหนึ่งแล้วก็มีแต้ม Star Gem เนี่ย 210 SG กันเลยทีเดียวก็อย่าลืมมาทำการแลกกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ありがとうございました。
สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน